สวัสดีครับผมวันนี้ออกงานนอกอีกแล้วครับผม กับทีมงานหนุ่มสุรินทร์ครับผม วันนี้สวนใหญ่มากครับผมวันนี้มา ตัดหญ้า แล้วก็แต่งกิ่งไม้นิดหน่อย ตอนนี้เริ่มทำแล้วครับผม จะถ่ายให้ดูนิดหน่อยครับผมเพราะเสียงเครื่องมันดังเลยปิด ปิดเสียงเครื่อง มาพูดใส่ทีหลัง เสียงเครื่องมันดังมาก สวนเขาใหญ่มากครับผมมีต้นไม้ทุกชนิดเลยกล้วยมะม่วง นี่ฝั่งนี้ต้นมะม่วงฝั่งนี้ วันนี้ลงสองเครื่องเลยครับผม น่าจะเสร็จไว เดี๋ยวพาไปดูมะม่วงฮะกำลังออกลูกเต็มเลย นี่ มีมะม่วงด้วย สวนก็ใหญ่มากครับผมเนี่ย มาสองรอบแล้วครับสวนนี้ มีแก้วมังกร มีมะนาว ควันถลบเลยเครื่อง อากาศร้อนมากครับผมวันนี้ แต่ก็ต้องสู้ครับผมเพราะความอยู่รอด ช่วงนี้ ยุคโควิดครับผมหางานยาก นี่ส่วนมากน้องๆมาจากกรุงเทพตรงนั้นนะ ช่วงโควิดกลับกันมาอยู่บ้าน ต้องหาอาชีพเลี้ยงตัวเองครับผมเพื่อความอยู่รอด โอ้ดูมะม่วงลูกดกมากครับผม นี่ นี่ก็ตัดเกือบเสร็จแล้วครับ นี่จะให้ดูบริเวณรอบสวนนิดนึง มาสองรอบแล้วครับผมสวนหลังนี้ สวนบ้านนี้ ดูต้นมะนาวเริ่มเลย ดูต้นไม้ร่มรื่นครับผมสวน สวนใหญ่เลยครับผม มะนาวก็ติดลูกแล้ว ชอบมากครับผมสวน ร่มรื่นนะครับโอ้มีผึ้งด้วยครับผม ผึ้งรังเริ่มเลย ดูเดี๋ยวถ่ายให้ดูใกล้ครับผม มีผึ้งรังเริ่มเลยครับผม แสงมัน เข้าตา นี่ เดี๋ยวจะขยายให้ดู จะซูมให้ดูใกล้ๆครับผม โอเคครับผมฝากติดตามด้วยนะครับผม กับทีมงานหนุ่มสุรินทร์ พออยู่พอกินฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผม เป็นกำลังใจครับผม นี่ ดูต้นลำไยก็มีนะครับหน้าร้อนนะเนี่ย โอเคนะครับผมฝากติดตามด้วยครับขอบคุณมากครับผม